สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ทุกคน อันนี้คือหมากผักไห่เด้อค่ะเด้อ แม่น้องโก้หนีออกจากสวนไปเฮ็ดเฮือน เฮ็ดเฮือนอยู่เดือนหนึ่งจ้ะ เฮ็ดเฮือนอยู่เดือนหนึ่งเต็มๆ เพิ่งได้กลับมาสวน ไปเฮ็ดเฮือนกะม่วน ม่วนทางเฮ็ดบ้านเด้อจ้ะ ไปเฮ็ดบ้านกะม่วนทางเฮ็ดบ้าน บัดนี้เฮ็ดแล้วแล้วออกมาสวน กะมามีความสุขกับการเฮ็ดสวนอีก มื้อนี้มามื้อที่แรกเลยเด้อจ้ะ มามื้อที่แรกเลย ปล่อยสวนถิ่มไว้เป็นเดือน ให้น้ำฝนหดให้ แม่ค้าก็บอกว่า คือนานได้เก็บผักแท้ ว่าซั่น เฮ็ดเฮือนแล้วพอดี มาหดน้ำต้นไม้ต่อเด้อจ้ะ หดน้ำต้นไม้ต่อ สิพาพี่น้องมาเบิ่งผักไห่เฮา ผักไห่ปลูกไว้โดนแล้ว พอสักค้างแล้วก็บ่ได้สัก ยอดงามแล้วจ้ะ ก็สิได้เก็บยอด ที่มันขึ้นเทิงๆ บ่ถืกขี้ดินนี่ตั๊ว ขายให้เขาเจ้า ยอดผักไห่บ่พอขายเด้อจ้ะ พากันเฮ็ดเพิ่ม พากันเฮ็ดเพิ่มขึ้นมา แต่บ่ทันได้สักค้าง งามบ่พี่น้อง เก็บหมดได้เลยจ้ะ แม่ค้าก็ถามคู่มื้อคู่มื้อ เขาเคยซื้อเนาะ เขาเคยซื้อ ลูกค้าขาด ลูกค้า เขาเอิ้นว่าอะไรล่ะ ลูกค้าถาม บ่มีของขายว่าซั่น สวนแม่น้องโก้ก็บ่ได้เก็บผักให้ ขาดช่วงอยู่บ่โดนดอก ประมาณ 5-6 มื้อนี่ล่ะจ้ะ เพราะปกติเฮาจะเก็บทุกมื้อเลยเด้ เฮาจะเก็บผักส่งให้แม่ค้าทุกมื้อ สวนเฮาบ่มีเวลาขายปลีกเด้อจ้ะ จะเน้นเป็นขายส่ง มีรถมารับถึงสวน แล้วก็ดีอยู่อย่างหนึ่ง ผักไห่นี่เราเฮ็ดง่าย เฮ็ดง่ายมากเลย บ่ต้องฉีดยา บ่มีปัญหาเรื่องเชื้อโรค เชื้อรา บ่มีปัญหาแมลงรบกวนอิหยัง พอเก็บอีหลีเด้อจ้ะ โอ้ พี่น้อง มีแนวขายเด้อจ้ะ มีแนวขาย มีพันธุ์ขาย ถ้าอยากได้ไปปลูกไว้กินอยู่บ้าน ทักมาเด้อจ้ะ อันนี้มันก็ ที่จริงนั่นน่ะ สวนเฮาน่ะ จะขายพันธุ์ บัดนี้ย้อนมักเนาะค่ะเนาะ ย้อนมัก ก็เลยเฮ็ดเก็บยอดไปนำพร้อมเลย ตอนหยุดงานไปเฮ็ดบ้าน ก็มีความสุขกับการเฮ็ดบ้านเด้อจ้ะ นั่งเฝ้าช่างว่า เฮ็ดทรงนั่น เฮ็ดทรงนี่ ทาสีนั่นสีนี่ หม่องหั้นหม่องนี่ ถิ่มสวนไปซะแล้ว โดนเติบเด้ บัดนี้พอมาเห็นสวน โอ้ย ลาวก็งามท่า ลาวก็งามท่า นี่แหละจ้ะ งามบ่พี่น้อง ผู้เพิ่นเอาไปปลูกพร้อมกันนั่นน่ะ งามปานใดแล้วน้อ อันนี้เก็บสามเทื่อแล้วเด้นี่ เก็บสามเทื่อ บ่ทันได้สักค้างอยู่ เพราะว่ายากแฮงหลาย ยากแฮงหลาย ยากเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานอยู่ บ่ทันได้มาสักค้างผัก ผู้ใดอยากได้พันธุ์ก็ทักมาได้เด้อจ้ะ สวนเฮามีพันธุ์ขาย มาเว้าสู่ฟัง มาเว้าสู่ฟัง อยากเก็บยอดไปขายให้พี่น้องพู้นล่ะ แต่ว่ามันส่งบ่ได้ มันไกล คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ แลงๆ จั่งซี้ โอ้ย บรรยากาศของสวนแม่น้องโก้ พุ้นนะ เปิดน้ำสปริงเกอร์เด้อจ้ะ